ไง ไง แท่งบูชาแมว นะนี่แท่งบูชาแมวนะแมวเป็นเจ้าของร้าน ไง ร้านของแมวนะ แมวเป็นเจ้าของร้านค่ะร้านนี้ มีพนักงานสองคน เป็นคน นะมีมนุษย์เป็นพนักงานทำงาน อยู่สอง คน นี่มี นี่ก็เป็นร้านของเรานะคะ ได้ดู เราเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ ร้านเราก็ชื่อนี่ Divaparadise's Shop นี่ตอนนี้พ่อของเราก็เป็นพนักงานขายนะคะ พนักงานขาย นี่ส่วนนี้เจ้านี่ลูกสาว ลูกสาว นะ เป็นเจ้าของร้าน นะถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าของร้านแมวเป็นเจ้าของร้าน มาช่วยตาขายของนะ <laughs> ดูสิบรรยากาศ ของร้านอ่าง เฮ้ยแมวเหมียว นี่ต้องระวังนิดนึงเพราะรถมันเยอะนะ ทั้งคนทั้งแมวต้องระวัง รถเยอะ สถานีรถก็วิ่งผ่านกันบ่อย นี่นะ ค่ะร้านของค่ะของก็มี นี่ก็นี่บรรยากาศหน้าร้าน มันเป็นอย่างนี้ นี่ก็พัฒนามา ได้แค่นี้แหละ <laughs> งบประมาณ น้อย ร้านเราก็พัฒนาแค่นี้แหละค่ะร้านน้อยๆในบ้านในหมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์โควิดถล่มแล้วว่างงานกันแล้วก็มาเลยมาขายของ นี่คืออาชีพใหม่ นะ มีพนักงานสองคนตัวเรา แล้วก็ พ่อแล้วก็ลูกสาว ลูกสาวก็ช่วยตาขายของแกวันนี้วันนี้เป็น เวร <laughs> ของพนักงานของเอ่อเวรของพ่อเราก็จะขายวัน อังคารพุธพฤหัสศุกร์ส่วนพ่อก็จะทำหน้าที่ประมาณ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะอืม มีเจ้าแฮปปี้นี่ก็ประจำการทุกวันละค่ะ เพราะนางเป็นเจ้าของร้านเลยต้องอยู่เฝ้าร้านทุกวัน นะน้องแฮปปี้นะแฮปปี้เอ็นเจิล เป็นเจ้าของร้าน ตำแหน่งเป็นเจ้าของร้าน เจ้าทำตำแหน่งอะไรจ๊ะ ลูกสาวหนูทำตำแหน่งอะไรในบ้าน หนูเป็นเจ้าของร้านค่ะ เจ้าของร้านนี้ก็เป็นแท่งบูชาแมวยาว <laughs> ตอนเปิดร้าน ร้านเราจะเปิด ช่วงเช้าแปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง เช้า สิบโมงครึ่งตอนเช้านะ แล้วก็เปิดอีกทีตอนเย็นห้าโมง เย็นครึ่ง นู่นจนถึง ห้าทุ่มนู่นเลย เอ้ยเออใช่ประมาณนั้นแหละ อืม ก็มีเลทเลทบ้างบางทีอาจจะเลยไปถึงเที่ยงคืนก็มีนะบางที นี่เปิดจนห้าโมงครึ่งเพราะแดดมันจะหมดตอนห้าโมงครึ่งเพราะร้านเราไม่มีผ้าใบมาบังนะจ๊ะ ก็เลยต้อง ประมาณนี้เลย เรียกลูกค้าด้วยสิคุณลูกเรียกลูกค้าด้วยเมียวเมียวแวะร้านหนูหน่อยแวะร้านหนูหน่อยเมียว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 อ่ะ เมียวเมียว <laughs> อ่อน แวะร้านหนูเป็นเจ้าของร้านนะหนูตัวเล็กนี่หนูเป็นเจ้าของร้านนะ ยังมีนุชเป็นพนักงาน เป็นทาสคอยทำงานให้เป็นมนุษย์ มนุษย์ ทำงาน <laughs> นุชทำงานดินุช มนุษย์ตาคนหนึ่งมนุษย์หมามีคนหนึ่ง นะ มนุษย์ตามนุษย์หมามี วันนี้หมามีก็ไปซื้อนี่มาให้ละอาหารแมวจะหมดแล้วมีหมามีซื้ออาหารแมวได้แล้ว หมามีโล่งไปหน่อยหนึ่ง นี่ตาประจำการแล้วลูก มนุษย์ตากับมนุษย์หมามี อันนี้หนูเฝ้าร้านเนี่ยนะนอนแท่งบูชาแมว โชว์แมว <laughs> เป็นเจ้าของร้านก็โชว์ตัวหน่อยลูกโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัว อืมโชว์ตัวเป็นแท่งบูชาแมวเนี่ยนี่ อืม ต้อนรับเป็นพนักงานเออเป็นเจ้าของร้านก็ต้องต้อนรับลูกค้านะคะคุณลูก
Overview ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที
ได้เดี๋ยววันนี้วันที่สามสิบ
วี ดอท ที เอชโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง
เอ่
สิบห้า และ
อ
ทางแอปพลิเคชัน
มกราคม
Twitch นะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องนะครับ
ป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซึ่ง
ีสองศูนย์สองหนึ่งแล้วนะนี่ปีสองศูนย์สองหนึ่ง
หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่ากำลังจะเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือประเทศเมียนมาซึ่ง
อืม
ช่วงที่ผ่านมานั้นก็ถูกมองว่ากลับเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยนั้น
เอ๊ะ
วันนี้มีสัญญาณอย่างเข้มข้นดุเดือดว่าทหารเมียนมากำลังจะก่อรัฐ ครั้งหนึ่งแล้วนะครับและเห็นเป็นการปล่อยให้ทหาร
ค่ะก็
ให้เขาจากกองทัพไทยนะครับ
แวะมาเยี่ยมเยียนร้านเราได้นะคะ
เลือกตั้ง ติ่งอ้างว่ามีการโกงเลือกตั้งนะครับ
ของเราอาจจะไม่เยอะก็ตามกำลัง
วันนี้ที่
ที่จะลงทุนได้นะมีมากมายเล็กน้อยก็ถือว่าช่วยอุดหนุนกันเล็กๆน้อยๆสิบบาทยี่สิบบาท
ประเทศพม่านะครับรถของทหารเต็มเมืองหลวงแล้วนะครับโอกาสการเกิดรัฐประหาร สูงมากนะครับเช่นเดียวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับมีรายงานของการ
จะเป็นร้อยเป็นพันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตามกำลังทรัพย์ของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ล่าช้านะครับในการได้มาซึ่งวัคซีนแล้ววันนี้นะครับโฆษกกระทรวงต่างประเทศนะครับยอมรับในทวิตเตอร์แล้วว่า
อืม อย่าลืมแวะกันมานะคะ
อินเดียมีการติดต่อให้วัคซีนโควิดกับประเทศไทยจริงๆส่วนทำไมไทยไม่ยอมรับนั้นเดี๋ยวจะรายงานกันต่อไปนะครับเช่นเดียวกับเรื่องของ
เนี่ย